ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมเกี่ยวกับ การเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลหรือข้อความแชทนะครับที่เราจะลบ เราจะสำรอง ข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนที่จะลบออก เพราะว่าบางครั้งแล้ว การลบก็ทำให้หายไปเลยนะครับนะดังนั้น จึงจะมา สำรองข้อมูลในการแชทก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ line ของเราตามปกตินะครับนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาแรกนะกดเข้ามาที่หน้าหลักคือคือกดกดตรงนี้ก่อนนะครับนะ ฟันเฟืองนะครับนะฟันเฟืองอยู่ด้านบนนี้นะครับรูปฟันเฟืองนะครับนะ ซึ่งก็จะเข้าไปในระบบนะครับนะของ line ระบบ line นะครับนะก็คือเข้าไปที่ฟันเฟืองจืดนะครับนะ ท่านผู้ชมพอเข้ามาที่ที่นี้ที่หน้านี้แล้วนะครับนะก็จะเป็น เมนูต่างๆของ line นะครับ เป็นรูปที่หน้านี้นะครับนะก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมา แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปที่หน้านี้ แล้วก็เลื่อนไปที่ตำแหน่งคำว่าแชทนะครับ ไปที่ตำแหน่งคำว่าแชทเสร็จแล้วก็ กดไปที่แชทนะครับ กดไปที่แชท สำรองนะครับ สำรองข้อมูลหรือเรียกคืนข้อมูลประวัติในการแชทนะครับนะอันนี้นะครับ ที่เป็น สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือการสำรองข้อมูลหรือการเรียกเก็บข้อมูล ให้เรากด พอเรากดเข้าไปเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนะ เขาจะปรากฏตรงนี้นะครับนะ ถ้าท่านผู้ชมที่เคยสำรองข้อมูลอยู่แล้วก็จะเห็นนะครับว่า ครั้งล่าสุดเนี่ย ท่านผู้ชมสำรองข้อมูลไว้เมื่อไหร่อย่างสมมติผมสำรองข้อมูลในวันเดือนนี้วันที่เก้าเดือนที่หนึ่ง ปีสองห้าสองสองเลยนะครับเวลาแปดนาฬิกาผมจะสำรองไว้เพื่อที่จะข้อมูลต่างๆจะได้ไม่หายไปนะครับนะ และ วิธีการสำรองข้อมูลนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับนะ คือหากท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่เคยสำรองข้อมูลเลยนะครับให้ท่านมากดอยู่ที่บัญชี Google นะครับนะ คือการสำรองข้อมูลตรงนี้นะ จะสำรองเข้าไปในบัญชี Google ซึ่งเราจะไม่ได้เกี่ยวกับ เนื้อที่โทรศัพท์ของเรานะครับนะ เราจะไปขอยืมพื้นที่ Gmail ของเรานะครับในการสำรองข้อมูลนะครับนะ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับนะถ้าเรากดเข้าไปอย่างนี้นะครับนะ ในบัญชีปุ๊บเขาจะโชว์เลยนะครับเขาจะโชว์ให้เห็นว่า เนี่ย เขาจะโชว์บัญชีเนี้ยขึ้นมาเป็นสองบัญชีนะครับว่า ตรงนี้นะครับ เราเคยมี Google หรือเราเข้าด้วยบัญชี Google ของอะไรนะครับนะ ปกติแล้วนะครับส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือทั้งหลายนะครับถ้าเราเข้าสู่บัญชี Google การเปิดเข้ามา Gmail หรือ Facebook เราจะมีอยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าท่านไม่มีนะครับนะ ท่านไม่มีก็ให้ท่านนะ ไปที่การเพิ่มบัญชีก่อนนะครับการเพิ่มบัญชี Google นะครับเนี่ยนะครับ จืดจืดจืดนะครับ เขาจะกดข้อมูลนะครับปื๊ดเนี่ยผมสังเกตดูเห็นไหมครับ อันนี้คือตกลงสำเร็จแล้วนะครับนะก็จะเป็นเวลาใหม่นะครับเวลาเก้านาฬิกาเมื่อกี้ สังเกตดูตอนแรกที่ผมอัปเดตตอนแรกนะครับเป็นเวลาแปดนาฬิกากว่าๆแต่ในตอนนี้ผมทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือสำรองไปแล้วเรียบร้อยนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเสร็จวิธีในการสำรองข้อมูลนะครับนะ ทีนี้ ผมจะลอง ลบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่า ออกไปที่ line เลยนะครับออกไปที่ line เราเลย นะครับ ไปที่แชทเราเลยนะครับนะครับ เนี่ยนะครับผมมีกลุ่มต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะ สมมุตินะครับผมกลุ่ม Family นะของเรานะครับมีข้อความต่างๆนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับนะอาจจะเป็นข้อความสำคัญสมมุตินะ ผมเผลอไปผมบอกว่าลบนะลบข้อมูลเลยนะครับเนี่ยตั้ง ไฟล์นี้ผมเคยสอนท่านผู้ชมนะครับวิธีลบข้อมูลนะครับวิธีลบข้อมูล ก็คือวิธีลบ ประวัติการแชทผมก็ไปลบประวัติการแชทนะครับ ลบทั้งหมดเลยนะครับฟึดนะครับเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลยนะครับเห็นไหม นะครับไม่เหลือใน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  Family ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แล้วในไฟล์กลุ่มอื่นๆหรือข้อความอื่นนะผมอยากลบอีกนะครับนะจะลบข้อมูลนะครับที่เพื่อนคนนี้ส่งมาให้เป็นข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ ผมก็จะอธิบายว่าอ่าสมมุติผมลบนะครับผมก็จะไปลบ ก็จะมาที่ตั้งค่าอื่นๆนะครับนะ ก็ลบข้อมูลทั้ง ลบประวัติการแชททั้งหมดเลยปึ๊ดนะครับ นี่ครับเผลอไปลบ หายหมดเลยนะครับไม่มีเหลือสักอันเลยผมจะมา กู้กลับดูว่า ไอ้ที่เราลบไปแล้วเมื่อกี้นะครับนะ เราเรา เนี่ยนะครับอันนี้หายไป Family หายไปเลยยกตัวอย่างนะครับนะ ทีนี้เราจะมากู้กลับได้ไงก็มาที่หน้าหลักนะครับท่านผู้ชมมาที่หน้าหลักเห็นนะ ก็มาตามเดิมแล้วก็เข้าไปที่ ฟันเฟืองรูปฟันเฟืองด้านมุมขวาสุดบนขวาสุดนะครับแล้วก็ไปที่แชทเหมือนเดิมแชทปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ สำรอง ประวัติในการแชทปึ๊บก็กดไปนะครับนะเรียกคืนนะครับเรียกคืน นี่นะครับ เรียกคืนข้อมูลในการเรียกคืนข้อมูลนะครับ ก็จะมาปึ๊กเนี่ยครับนะ อ่าเอาแล้วมันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผู้ชมดูนะครับเห็นไหม เขาจะเริ่มเรียกกลับคืนมาแล้วสังเกตดูเมื่อกี้เนี่ย Family หายไปทั้งหมดนะครับนะ นะครับแล้วก็ตกลงตึ๊กนะครับนะ นะ เราก็ออกไปนะครับออกไปออกไป ออกไปจนถึงหน้าหลักของเรา เมื่อกี้หายหมดใช่ไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้กลับมาคืนหมดแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมเออนี่นะครับ คือวิธีการสำรองข้อมูลโดย ข้อมูลเราไม่หายไปไหนนะครับยังอยู่นะครับนะก็ให้ท่านผู้ชมทำตามวิธีนี้นะครับนะ แล้วก็จะได้ไม่หายแล้วก็เราลบอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ลบไปนะครับนะครับมันจะกลับคืนมาทั้งหมดเลยนะครับนะครับ ครับก็ คลิปนี้ถ้าหากมี เป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นท่านก็แชร์ไปถ้า ท่านใดทำแล้วเห็นเป็นประการใดหรือมีข้อคิดเห็นอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็สวัสดีครับ